เยาวชน
ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับในช่วงของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้หากคุณผู้ฟังนั้นไปติดตามในเรื่องราวของวันสำคัญครับในเดือนกันยายนนี้ก็มีหลากหลายเรื่องราวทีเดียวครับสำหรับเดือนกันยายนหนึ่งวันที่มีความสำคัญนั้นก็คือวันเยาวชนแห่งชาตินะครับซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบ กันยายนนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของวันเยาวชนแห่งชาติเนี่ยนะครับที่ถูกกำหนดให้เป็นวันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปีนั้นมีขึ้นครับเพื่อให้เยาวชนช่วงอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีนั้นตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาตนเองชุมชนและก็ประเทศชาตินะครับซึ่งในส่วนของวันเยาวชนแห่งชาตินั้นก็มีกิจกรรมที่มากมายหลากหลายทีเดียวครับในการเผยแพร่หน้าที่ของเยาวชนแล้วก็กิจกรรมสาธารณประโยชน์นะครับของเยาวชนนะครับในส่วนของวันเยาวชนแห่งชาติของประเทศไทยเนี่ยคณะรัฐมนตรีได้มีมติครับเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กำหนดให้วันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปีนั้นเป็นวันเยาวชนแห่งชาตินะครับซึ่งวันเยาวชนแห่งชาติในภาษาอังกฤษก็คือ National Youth Day นะครับเริ่มมีขึ้นในประเทศไทยนะครับเมื่อสหประชาชาติเนี่ยกำหนดให้ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นปีเยาวชนสากลซึ่งคณะรัฐมนตรีนั้นได้มีมตินะครับอย่างที่ได้เรียนคุณผู้ฟังในช่วงต้นว่ามีมติเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เนี่ยนะครับกำหนดให้วันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปีนั้นเป็นวันเยาวชนแห่งชาตินะครับเนื่องจากวันดังกล่าวนั้นเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีสองพระองค์ครับซึ่งเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติในฐานะยุวกษัตริย์คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสามร้อยเก้าสิบหก นะครับและอีกหนึ่งพระองค์นะครับก็คือพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลรัชกาลที่แปดนะครับที่ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะครับ นอกจากนี้เนี่ยพระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์นั้นยังทรงขึ้นครองราชสมบัติขณะยังทรงพระเยาว์เหมือนกันอีกด้วยนะครับสำหรับความหมายของคำว่าเยาวชนเนี่ยนะครับจากพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถาน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ยได้ให้ความหมายของคำว่าเยาวชนเอาไว้นะครับว่าหมายถึงบุคคลที่มีอายุเกิน สิบสี่ ปีบริบูรณ์แต่ยังไม่ถึง สิบแปด ปีบริบูรณ์และไม่ใช่ผู้บรรลุนิติภาวะแล้วด้วยการสมรสขณะที่องค์การสหประชาชาตินั้นได้ความหมายสากลของคำว่าเยาวชนหมายถึงคนในวัยหนุ่มสาวคือผู้ที่มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของคำขวัญวันเยาวชนแห่งชาตินั้นก็มีให้กับเยาวชนทุกคนนะครับเพื่อสร้างแง่คิดนะครับหรือว่าข้อคิดต่างๆให้กับเยาวชนอย่างเช่นร่วมแรงแข็งขันช่วยกันพัฒนาใฝ่หาสันตินะครับอย่างคำว่าร่วมแรงแข็งขันที่ภาษาอังกฤษนะครับเรียกว่า participation เนี่ยนะครับก็คือการยอมรับในศักยภาพของแต่ละบุคคลที่จะสามารถวินิจฉัยแล้วก็ตัดสินใจในเรื่องที่เกี่ยวกับตนเองและตระหนักว่าตนมีโอกาสนะครับได้ใช้โอกาสและพึงพอใจที่ได้ใช้โอกาสด้วยตนเองอย่างเกิดคุณค่าโดยไม่ตกเป็นเครื่องมือของผู้ใดนะครับการที่เยาวชนสามารถมีส่วนร่วมและมีบทบาทต่อชาติบ้านเมืองได้อย่างเต็มที่นั้นเป็นความสำเร็จของสังคมและประชาชาติครับต่อไปก็คือช่วยกันพัฒนาหรือว่า development นะครับการพัฒนานั้นเนี่ยมองได้สองมิติครับมิติหนึ่งก็คือการพัฒนาตนเองของแต่ละบุคคลและอีกมิติหนึ่งก็คือการพัฒนาสังคมและก็ประเทศชาติหากบุคคลเนี่ยพัฒนาตนเองได้ดีก็จะเป็นกำลังสำคัญแล้วก็อีกมิติหนึ่งก็คือการพัฒนาสังคมและประเทศชาตินะครับแล้วก็มีคุณค่าต่อการพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไปด้วยขณะเดียวกันนั้นการพัฒนาสังคมและประเทศชาติเนี่ยก็จะเป็นพลังในการที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาของบุคคลด้วยกระบวนการพัฒนาสองส่วนนี้จึงมีความต่อเนื่องและก็สัมพันธ์กันนะครับและในสภาวะปัจจุบันเนี่ยความร่วมมือในระดับนานาชาติเนี่ยนะครับก็จะมีผลอย่างสำคัญยิ่งต่อความก้าวหน้าในการพัฒนาประเทศนั่นเองนะครับต่อไปก็คือคำว่าใฝ่หาสันตินะครับหรือว่า peace สันติภาพเนี่ยนะครับเป็นหลักการพื้นฐานของชีวิตนะครับความต้องการสันติภาพเป็นความต้องการของสากลโลกซึ่งทุกคนเนี่ยต้องรับผิดชอบร่วมกันเพื่อให้เกิดสันติภาพแล้วก็ดำรงคงไว้คนหนุ่มสาวเนี่ยจึงต้องร่วมมือกันในเรื่องนี้นะครับผลักดันให้เกิดมาตรการที่จะสร้างความเชื่อมั่นในวิถีการพัฒนาด้วยสันติและสร้างสำนึกสันติภาพนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องปลูกฝังสั่งสอนเยาวชนให้รู้จักเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และก็สิทธิมนุษยชนมีความอดกลั้นความเป็นประชาธิปไตยและเสรีภาพขั้นพื้นฐานนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของความสำคัญนะครับของวันเยาวชนแห่งชาตินี้เนี่ยนะฮะก็คือให้เยาวชนช่วงอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีนั้นได้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาตนเองพัฒนาชุมชนและก็พัฒนาประเทศนอกจากนี้นะครับเพื่อให้ประชาชนทั่วไปนั้นได้ตระหนักถึงความสำคัญต่อประเทศชาติทั้งในด้านคุณภาพคุณธรรมและก็เพื่อให้นโยบายส่งเสริมและก็พัฒนาเยาวชนเนี่ยดำเนินไปอย่างต่อเนื่องสัมฤทธิ์ผลนั่นเองนะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับที่มีการจัดขึ้นในวันเยาวชนแห่งชาตินะครับก็มีการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อเผยแพร่ความสำคัญหน้าที่ของเยาวชนนะครับเพื่อให้เยาวชนและก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้ตระหนักและก็เข้าใจ นอกจากนี้เนี่ยนะครับเยาวชนยังจะได้ร่วมกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นกิจกรรมสาธารณประโยชน์กิจการเพื่อการกุศลกิจกรรมในชุมชนนะครับแล้วก็อีกมากมายที่เป็นกิจกรรมที่สร้างประโยชน์ให้กับส่วนรวมนั่นเองนะครับ ซึ่งทั่วประเทศเนี่ยนะครับควรได้ตระหนักนะครับว่าเยาวชนนั้นจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในส่วนของการรับผิดชอบในการพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญแล้วก็มั่นคงรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับสามเป้าหมายหลักอย่างที่ผมบอกกล่าวคุณผู้ฟังไว้เนี่ยนะครับก็คือเป็นเรื่องของความสำคัญนั่นเองนะครับที่เยาวชนเหล่านี้เนี่ยเติบโตมาจะเป็นอนาคตของประเทศชาตินะครับและที่สำคัญนั้นจะเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนประเทศชาติของเรานั้นให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้านะครับด้วยการที่ผู้ใหญ่ในวันนี้เนี่ยนะครับผลักดันนะครับส่งเสริมในส่วนของเยาวชนนะครับด้วยกิจกรรมต่างๆก็ดีนะครับหรือว่าด้วยการเสริมพลังอำนาจด้วยความรู้ต่างๆนะครับในการที่จะผลักดันประเทศชาตินะครับให้ก้าวเดินต่อไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับสำหรับคุณสมบัตินะครับเด็กและเยาวชนที่พึงประสงค์เนี่ยนะครับก็มีคุณสมบัติหกประการด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือมีความผูกพันในครอบครัวภาคภูมิใจในความเป็นไทยมีทักษะในอาชีพและก็การดำรงชีวิตที่รู้จักเคารพสิทธิของผู้อื่น สองคือมีสุขภาพและพลานามัยแข็งแรงและรู้จักป้องกันตนเองจากโรคและก็สิ่งเสพติด สาม วุฒิภาวะทางอารมณ์จริยธรรมคุณธรรมและมีพฤติกรรมด้านความรับผิดชอบตามวัยนะครับสี่ มีเจตคตินะครับที่ดีต่อการทำงานมีศักดิ์ศรีและก็ความภูมิใจในการที่ได้ทำงานสุจริตนะครับห้าครับรู้จักคิดอย่างมีเหตุผลรอบด้านและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องแล้วหกก็คือรู้จักช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสและมีส่วนร่วมเพื่อการพัฒนาชุมชนและประเทศชาตินั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของวันเยาวชนแห่งชาตินี้เนี่ยก็นับได้ว่ามีส่วนช่วยกระตุ้นนะครับให้เยาวชนนั้นได้ค้นพบบทบาทและก็ความสำคัญของตนเองที่มีต่อชุมชนและสังคมอันจะเป็นแนวทางในการพัฒนาสังคมและก็ประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะครับมีคำกล่าวที่ว่าเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับเยาวชนก็เช่นกันนะครับหากได้รับการปลูกฝังที่ดีและพัฒนาตนเองให้เป็นผู้ที่มีค่านิยมที่ถูกต้องแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่จะเรียกว่าไปสร้างคุณประโยชน์ต่อประเทศได้ในอนาคตนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูในเรื่องของเครื่องหมายเยาวชนแห่งชาติกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งความเป็นมาของเครื่องหมายเยาวชนแห่งชาตินั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับสำนักเยาวชนแห่งชาติก็ได้เสนอต่อคณะกรรมการบริหารและประสานงานเยาวชนแห่งชาตินะครับว่าเพื่อประสิทธิภาพและความมั่นคงในการดำเนินงานเยาวชนแห่งชาติเนี่ยนะครับสมควรที่ขอรับพระราชทานเครื่องหมายเยาวชนแห่งชาติเพื่อเป็นสัญลักษณ์ผูกพันพลังน้ำใจแล้วก็เป็นเครื่องยึดมั่นสักการะบูชาร่วมกันของบรรดาเยาวชนนะครับกลุ่มเยาวชน และก็หน่วยงานที่ทำงานเกี่ยวกับเยาวชน จึงได้มีการเสนอขออนุมัติต่อคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อนำความกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ซึ่งสำนักพระราชเลขาธิการเนี่ยนะครับก็ได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท แล้วไม่ทรงขัดข้องนะครับ จึงมีพระบรมราชานุญาตให้นำพระมหาพิชัยมงกุฎประดับบนส่วนยอดเครื่องหมายเยาวชนแห่งชาติสำหรับเครื่องหมายเยาวชนแห่งชาตินั้นเนี่ยนะครับได้รับพระราชทานและก็พระบรมราชานุญาตให้ใช้พระมหาพิชัยมงกุฎบนส่วนยอดของเครื่องหมายเพื่อเป็นมิ่งขวัญและก็เป็นกำลังใจรวมไปถึงสิริมงคลแก่ชีวิตของเยาวชน รูปลักษณะของเครื่องหมายนี้เนี่ยนะครับเป็นรูปโล่สีธงชาติมีคำว่าเยาวชนสีขาวอยู่ในวงกลมพื้นสีเขียวนะครับเบื้องบนเนี่ยเป็นรูปพระมหาพิชัยมงกุฎนะครับมีรัศมีอุณาโลมเบื้องล่างเนี่ยมีอักษรสีแดงว่าพลังพัฒนาชาตินะครับรองรับด้วยรวงข้าวเก้ารวงแยกอยู่ทางด้านขวาห้ารวงแล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับสี่รวงด้วยกันซึ่งสัญลักษณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็อธิบายได้ดังนี้นะครับหนึ่งคือพระมหาพิชัยมงกุฎครับเป็นเครื่องหมายแทนองค์พระมหากษัตริย์องค์ประมุขสูงสุดของประเทศซึ่งเป็นที่เคารพสักการะและเป็นจุดรวมน้ำใจของคนทั้งประเทศ สองครับรัศมีที่พระมหาพิชัยมงกุฎหมายถึงพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งก็หมายความว่าเยาวชนไทยนั้นอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือได้รับพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมนั่นเองครับ สามครับอุณาโลมหมายถึงวางพระขนงของพระพุทธเจ้านะครับใช้เป็นเครื่องหมายแทนในเรื่องราวของศาสนาครับ สี่ครับอักษรที่เขียนว่าเยาวชนสีขาวในพื้นวงกลมสีเขียวรูปโล่สีธงชาตินั่นก็หมายถึงพลังอันบริสุทธิ์แห่งความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของเยาวชนไทยนะครับอันจะนำไปสู่ความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาการกสิกรรมอันเป็นพื้นฐานทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศนะครับ ห้าครับรวงข้าวทั้งเก้ารวงก็มีความหมายเช่นเดียวกันนะครับก็คือเป้าหมายในการพัฒนาเยาวชนทั้งเก้าประการตามนโยบายเยาวชนแห่งชาติโดยที่รวงข้าวเนี่ยก็หมายถึงความเติบโตงอกงามฉะนั้นคุณลักษณะเก้าประการที่จะปลูกฝังให้เกิดขึ้นในตัวเยาวชนจึงเปรียบเสมือนคุณสมบัติที่จะงอกงามนะครับขึ้นตามตัวของเยาวชนนั่นเอง นอกจากนี้นะครับอักษรว่าพลังพัฒนาชาติเนี่ยอันนี้เป็นคำขวัญเลยครับคุณผู้ฟังครับเพื่อเตือนใจเยาวชนเนี่ยให้ตระหนักว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยนะครับมีพลังบริสุทธิ์อันหนักแน่นจริงจังที่สามารถใช้ประโยชน์ได้มากนะครับในการที่จะช่วยพัฒนาประเทศชาตินั่นเองนะครับก็เป็นเรื่องของความเป็นมาต่างๆนะครับของวันเยาวชนแห่งชาตินั่นเองนะครับซึ่งในประเทศไทยของเรานั้นก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปีนั่นเองนะครับเราจะเห็นได้นะครับว่าในส่วนของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยก็เรียกว่าเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเลยครับในการพัฒนาประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการพัฒนาเยาวชนเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มที่อยู่ในภาวะที่สามารถรับรู้แล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้อย่างรวดเร็ววันเยาวชนแห่งชาติเนี่ยอย่างที่ได้เรียนไปนะครับว่าได้เริ่มต้นขึ้นครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หลังจากที่องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เนี่ยเป็นปีเยาวชนสากลนั่นเองนะครับคณะรัฐมนตรีจึงได้มีมตินะครับเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนปีเดียวกันนะครับก็คือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โดยกำหนดให้วันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปีนั้นเป็นเยาวชนแห่งชาตินะครับความเป็นมาต่างๆก็อย่างที่ได้เรียนคุณผู้ฟังไปโดยเฉพาะในส่วนของการที่เลือกวันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปีนั้นเป็นวันเยาวชนแห่งชาติเนี่ยเนื่องจากเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลในรัชกาลที่แปดนะครับโดยที่พระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์นั้นได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติในขณะที่ยังเป็นยุวกษัตริย์นะครับก็คือด้วยพระชนษาเพียง สิบหก พรรษาสำหรับล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าและ สิบสอง พรรษาสำหรับล้นเกล้ารัชกาลที่แปดนะครับสาเหตุที่รัฐบาลได้กำหนดให้วันเยาวชนแห่งชาติเนี่ยเป็นคนละวันกับวันเด็กแห่งชาตินั้นเนี่ยนะครับก็เนื่องจากว่าได้พิจารณาเห็นว่าบุคคลทั้งสองกลุ่มนี้เนี่ยยังมีความแตกต่างกันนะครับทั้งในส่วนของทางด้านร่างกายจิตใจวุฒิภาวะปัญหาความต้องการตลอดจนความคาดหวังที่สังคมเนี่ยมีต่อบุคคลทั้งสองกลุ่มนะครับดังนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์ของการจัดงานวันเยาวชนแห่งชาติและวันเด็กแห่งชาติเนี่ยจึงมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็คือวันเยาวชนแห่งชาติเนี่ยมีวัตถุประสงค์ที่จะมุ่งเน้นให้คนหนุ่มสาววัย สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีได้ตระหนักถึงความสำคัญของตนเองในอันที่จะเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติและตนเองนะครับเพื่อประโยชน์ต่อสังคมส่วนวันเด็กแห่งชาตินั้นได้มีการเฉลิมฉลองมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับโดยกำหนดให้ตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมด้วยวัตถุประสงค์ที่จะมุ่งกระตุ้นให้ผู้มีส่วนรับผิดชอบทุกฝ่ายเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กนะครับก็คือผู้ที่มีอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี อันนี้ตามความหมายนะครับของปีเด็กสากล สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ขององค์การสหประชาชาตินะครับโดยให้มีการคุ้มครองเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนและก็ช่วยเหลือสงเคราะห์เป็นพิเศษซึ่งคำขวัญของวันเยาวชนแห่งชาติเนี่ยก็คือเป็นคำขวัญเดียวเลยครับที่ใช้มาตลอดตั้งแต่ปีเยาวชนสากล สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก็คือร่วมแรงแข็งขันช่วยกันพัฒนาใฝ่หาสันตินะครับซึ่งก็มุ่งหมายให้เยาวชนเนี่ยได้ตระหนักนะครับถึงความรับผิดชอบของตนเองในอันที่จะมีส่วนร่วมในการพัฒนาและก็สร้างสันติสุขของโลกนะครับซึ่งในวันเยาวชนแห่งชาติเนี่ยหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆขึ้นนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เยาวชนนั้นได้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตนเองนะครับทั้งในด้านเศรษฐกิจและวัฒนธรรมอย่างเช่นกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการรักษาความสะอาดของที่อยู่อาศัยและชุมชนการบำเพ็ญประโยชน์และสังคมสงเคราะห์นะครับซึ่งนอกจากนี้เนี่ยวันเยาวชนแห่งชาติเนี่ยนะครับก็นับได้นะครับว่ามีส่วนช่วยในการกระตุ้นให้เยาวชนได้ค้นพบบทบาทและความสำคัญของตนเองที่มีต่อชุมชนและสังคมอันจะเป็นแนวทางในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะครับในช่วงท้ายเนี่ยก็เลยจะพาคุณผู้ฟังนั้นไปรับฟังนะครับในส่วนของความเป็นมานะครับแล้วก็ภาพรวมต่างๆของวันเยาวชนแห่งชาตินะครับไปติดตามมารับฟังกันครับ
เยาวชน ความหมายตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ หมายถึงบุคคลที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ ถึง ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ เป็นกลุ่มคนที่มีศักยภาพ มีความสามารถ มีพลังในการคิด และสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับตัวเอง ครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติ มวลมนุษยชาติทุกประเทศทั่วโลก ต่างเห็นพ้องต้องกันว่า เยาวชนเป็นพลังแห่งอนาคต ที่จะสร้างและพัฒนาประเทศชาติต่อไปในภายภาคหน้า ดังนั้นองค์การสหประชาชาติจึงได้กำหนดให้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นปีเยาวชนสากล และขอให้ประเทศสมาชิก ร่วมเฉลิมฉลองปีเยาวชนสากล ภายใต้คำขวัญ Participation Development and Peace สำหรับประเทศไทยได้มีมติเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กำหนดให้วันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปี เป็นวันเยาวชนแห่งชาติ และได้มอบคำขวัญที่ถอดความเป็นภาษาไทยว่า ร่วมแรงแข็งขัน ช่วยกันพัฒนา ใฝ่หาสันติ และเหตุที่กำหนดให้วันที่ ยี่สิบ กันยายนเป็นวันเยาวชนแห่งชาติ อันเนื่องมาจากเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์ แห่งราชวงศ์จักรีถึงสองพระองค์ คือ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เนื่องด้วยทั้งสองพระองค์ทรงเสด็จขึ้นครองราชสมบัติขณะยังทรงพระเยาว์จึงถือได้ว่าเป็นวันสิริมงคลที่เยาวชนควรสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์เยาวชนจึงควรกระตือรือร้นในการพัฒนาตนเองและประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ต่อชุมชนสังคมและประเทศชาติเช่นเช่นยุวกษัตริย์ทั้งสองพระองค์ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นแก่เยาวชนไทยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระบรมราชานุญาตให้ใช้พระมหาพิชัยมงกุฎประกอบบนส่วนยอดของเครื่องหมายเยาวชนแห่งชาติเพื่อเป็นมิ่งขวัญกำลังใจและสิริมงคลแก่ชีวิตของเยาวชนเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความผูกพันพลังน้ำใจและเป็นเครื่องยึดมั่นสักการะบูชาร่วมกันของบรรดาเยาวชนกลุ่มเยาวชนและหน่วยงานที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเยาวชน มีอักษรคำว่าเยาวชนสีขาวอยู่ในวงกลมพื้นสีเขียว เบื้องบนเป็นรูปพระมหาพิชัยมงกุฎมีรัศมีอุณาโลม เบื้องล่างมีอักษรสีแดงว่าพลังพัฒนาชาติรองรับด้วยรวงข้าวเก้ารวงแยกอยู่ทางด้านขวาห้ารวงด้านซ้ายสี่รวงซึ่งกรมกิจการเด็กและเยาวชนได้นำเครื่องหมายเยาวชนแห่งชาติใช้เป็นสัญลักษณ์ของวันเยาวชนแห่งชาติ ยี่สิบ กันยายนและจัดทำเข็มเยาวชนพระราชทานให้กับเด็กและเยาวชนที่ได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติเนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติเป็นประจำทุกปี โดยในวันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปีกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้จัดงานวันเยาวชนแห่งชาติขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองวันเยาวชนแห่งชาติ ในส่วนกลางมีการจัดงานพิธีเปิดงานวันเยาวชนแห่งชาติโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนได้กราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเป็นองค์ประธานเปิดงานวันเยาวชนแห่งชาติและพระราชทานรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ และผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนจำนวน สิบเอ็ด สาขาเป็นประจำทุกปี อีกทั้งได้รณรงค์เผยแพร่กระตุ้นให้ทุกส่วนของสังคมหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนทุกจังหวัดเห็นความสำคัญของเยาวชนและจัดงานวันเยาวชนแห่งชาติโดยมีรูปแบบและแนวทางการจัดงานเยาวชนแห่งชาติที่มุ่งเน้นให้เยาวชนตระหนักถึงการพัฒนาศักยภาพของตนเองได้มีโอกาสรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองชุมชนสังคมและประเทศชาติอีกทั้งยังเป็นเวทีกลางในการแสดงออกถึงพลังและความสามารถของเยาวชนต่อสาธารณชน ซึ่งในการดำเนินงานเนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติทำภายใต้คำขวัญวันเยาวชนแห่งชาติรวมแรงแข็งขันช่วยกันพัฒนาใฝ่หาสันติซึ่งเป็นข้อความที่มีความหมายสมบูรณ์ในตัวที่สามารถสื่อให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพลังของเยาวชน ดังนั้นการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้เพื่อบ่มเพาะและพัฒนาศักยภาพให้เยาวชน มีทั้งความรู้ เป็นคนดี มีวินัย สติปัญญา มีคุณธรรมจริยธรรม มีความคิดสร้างสรรค์ เห็นความสำคัญของการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคม และมีจิตอาสา จึงเป็นคุณสมบัติที่มีความสำคัญยิ่งสำหรับเยาวชนไทย
ก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะครับในเดือนกันยายนนี้นะครับสำหรับวันเยาวชนแห่งชาติซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปีนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยหมดลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน